ในหมู่บ้านเล็กๆ ห่างจากตัวเมือง มีบ้านเก่าหลังหนึ่งที่คนในหมู่บ้านเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ บ้านนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าไปในเวลากลางคืน มีแต่เด็กๆที่กล้าลองเข้าไปในเวลากลางวัน เพียงเพื่อท้าทายความกลัว วันหนึ่ง เด็กชายเปี๊ยกได้ยินเรื่องราวของบ้านเก่าจากเพื่อนๆ เขารู้สึกอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆ จึงตัดสินใจไปสำรวจบ้านเก่าหลังนั้นในคืนหนึ่ง เมื่อถึงบ้านเก่า เปี๊ยกสังเกตเห็นว่าประตูบ้านเปิดออก เปี๊ยกค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งภายในบ้านมืดมิดและเงียบสงัด แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป เมื่อเปี๊ยกเดินเข้าไป เขาได้ยินเสียงลมพัดผ่านทางหน้าต่าง ทำให้รู้สึกหนาวสะท้าน เสียงกรีดร้องของแมวที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ทำให้เปี๊ยกตกใจกลัว แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป ในขณะที่เปี๊ยกเดินขึ้นไปชั้นสอง เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากห้องหนึ่ง เปี๊ยกเดินไปตามเสียงนั้น จนพบกับห้องที่ประตูเปิดแง้มอยู่ เปี๊ยกค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ในห้องนั้นมีแต่ความมืดและเงียบ เปี๊ยกพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ไม่พบอะไร ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามา เขาหันไปมองและพบเงามืดที่ดูคล้ายคน เปี๊ยกตกใจกลัวและรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน เขาวิ่งไปหยุดจนถึงบ้านของตัวเอง และสาบานว่าจะไม่กลับไปที่บ้านเก่าอีก หลังจากคืนนั้น เปี๊ยกได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านว่า บ้านเก่าหลังนั้นเคยมีครอบครัวหนึ่งที่อยู่กันอย่างมีความสุข แต่เกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านทำให้ครอบครัวนั้นเสียชีวิต ชาวบ้านเชื่อว่า ผีของครอบครัวนั้นยังคงเฝ้าบ้านเก่าอยู่ และนั่นเป็นเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านนั้นอีก นิทานนี้สอนให้รู้ว่าความอยากรู้อาจนำไปสู่ความกลัวและอันตราย ควรระมัดระวังและเคารพสถานที่ที่มีเรื่องเล่าหรือประวัติศาสตร์ที่น่ากลัว